안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER Wave นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตชวนคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเบมอนกัน เนื่องจากว่าอินกิกาโย stage แรกของเบมอนคือสร้างเรื่องเอาไว้มากเลย เรื่องปัง เรื่องเลิศเรื่องแม่เกาอวยเต็มที่หนักมากยอดวงยอดวิวถล่มทลายนะครับ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ยังเถียงกันอยู่ไม่จบไม่สิ้น ตั้งแต่ขึ้น stage ออกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปถ่าย M Countdown กันแล้ว แต่ว่าความแรงของอินกิกาโยนั้นก็ยังคงทำให้แฟนๆเบมอนเนี่ยยังคงเถียงกันอยู่นะครับ มีทั้งแฟนคลับเถียงกับแฟนคลับเองด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งแฟนคลับเถียงกับแอนตี้กับเรื่องการร้องสดของเบมอนใน stage อินกิกาโย แม่เกาเนี่ยเขาทึ่งไปแล้วว่าเฮ้ยนี่เด็กเพิ่งจะเดบิวต์จริงหรอทำไมแบบว่าร้องเก่งทำดีขนาดนี้ stage เหมือนกับว่าคนที่เดบิวต์มานาน ทั้งจริต inner สายตาการร้องการเต้นการเอาเวทีอยู่เนี่ยไม่มีที่ติเลยนะครับ แต่ว่าก็มีคนมาพูดอยู่เหมือนกันว่าเอาอะไรมาร้องสดก่อน ปากยังขยับแค่นี้เองจะร้องสดได้ไงนะครับก็มีการเถียงกันแบ่งเป็น 3 ฝั่ง 3 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายแรกคือบอกว่าเบมอนเนี่ยร้องสดนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า lip sync แน่นอน แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าร้องสดแหละแต่น่าจะประมาณ 90%ที่เหลือก็ให้ backing track คอยช่วย เพราะว่าการถ่ายรายการแบบนี้จะต้องสมบูรณ์แบบ เพราะว่าออกอากาศไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเด็กๆแบบว่าเอ้ยเต้นไม่ไหว ร้องไม่ถึงเนี่ยก็ยังมี backing track คอยช่วยเป็นแบบว่า guideline ไปก่อนนิดๆแต่ว่าก็ร้องสดอยู่ดี แต่แค่ประมาณ 90%ยังคงเถียงกันไม่หยุดนะครับ แฟนๆก็บอกว่าเบมอนร้องสดดูดิทั้งท่อนแรปการร้องเสียงหายใจ เสียงเต้นต่างๆเนี่ยมันสดหมดเลยนะแถมเด็กๆยังมีศักยภาพพอที่จะร้องสดได้ด้วย ดังนั้นไม่แปลก แล้วก็ทำทุกคนอึ้งขนาดนี้ ถ้าฟังแบบไม่อคติเนี่ยก็จะรู้ว่าร้องสดของจริง อีกส่วนหนึ่งบอกว่า lip sync แน่นอน ปากขยับนิดเดียวแต่ร้องซะชัดร้องซะดังเลย high note AHYEON ก็ lip sync ยิ่งท่อนหลังๆเนี่ยปล่อยทิ้งไปเลยไม่ร้องเอาแต่เต้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอย่างที่พูดไปนะครับว่า backing track ก็มีเด็กๆก็ร้องสดด้วยแหละไม่ได้แบบงับปากตามคำเฉยๆ ร้องออกไหมคลิปที่แบบว่าเขาทำ remove นะครับเอาเสียงดนตรีออกไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องชัดเจน แต่ว่ามันก็ต้องมี backing track อยู่แล้วตามแบบฉบับของรายการเพลง ก็ยังคงเป็นเรื่องให้เถียงกันอยู่ในตอนนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่า M Countdown เนี่ยจะยิ่งชวนมาเถียงกันอีกหรือเปล่า เพราะว่าเด็กๆก็น่าจะร้องสดแล้วก็โชว์ศักยภาพได้ดีพอๆกันเลยนะครับกับอินกิกาโยที่แบบดี 100%แล้ว M Countdown ก็คงไม่มีตกเผลอๆเพิ่มขึ้นไปอีก ร้องสดแบบ no backing track ประมาณนี้ไปเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่าแม่เกาจะต้องอวยยศมากกว่านี้แน่นอน และทุกคนเนี่ยได้ดูอินกิกาโยกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คิดว่าเบมอนร้องสด 100% lip sync หรือว่าร้องกับ backing track ก็คอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.